สาม
กา
จิบจิบจิบ
จิบจิบจิบ แบะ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  กา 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 กา
แบะ
แบะแบะ ฮิฮิ
ฮิฮิ
กา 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 มอ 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 กากา กากา
กากา
กากา จิบจิบจิบ
กาบกาบ
และในที่สุดนกก็ตาย นกก็ตายไปหนึ่งตัวครับเชิญนั่งร้องอยู่คนเดียวอ่ะต่อไปอ่ะ ครับ สีเขียวเริ่มครับ
กา
แบะ
แบะแบะแบะ กากา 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 ฮิฮิ ฮิฮิ กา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  มอ มอมอ ฮิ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  มอ มอมอ กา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 
แบะแบะ
แบะแบะ ฮิฮิ ฮิฮิ กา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  กากา มอ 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 ฮิฮิ ฮิฮิ แบะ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  ฮิฮิ ฮิฮิ กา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 แบะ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  กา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  กากา ฮิฮิ ฮิฮิ กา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 มอ มอ มอ ฮิฮิ ฮิฮิ มอ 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 กากา
กาบแบะแบะ
แบะแบะ กากา
กาบกากากา
กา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 
แบะแบะ
แบะแบะ ฮิฮิ ฮิฮิ กากา
กากากา
กากามอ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 
ฮิกา
วัวก็ตาย ขอเสียงปรบมือให้กับทางทีมด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับกลับหน้าที่กลับหน้าที่กลับหน้าที่ครับ